สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube สลานลม Official นะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาตามหามาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ แล้วก็มีตัวอย่างเหรียญให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นตัวอย่างในการค้นหาที่ถูกต้องนะครับ ว่าเหรียญแบบไหนที่ทางช่องผมรับซื้อ แล้วก็เหรียญแบบไหนที่ได้รับความนิยมนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะช่องผมนะครับ ทุกๆช่องนะครับ ก็คือหลักๆช่องที่ซื้อจริง แล้วก็นักสะสมจริงๆ ต้องการคือเหรียญแบบนี้นะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ไลน์ แอดนะครับ แอดก็ได้หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญสิบ บาท ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เหรียญสิบ ปี สี่สิบ นะครับ เหรียญนี้ ต้องเป็นแบบพิเศษแบบหายากนะครับ ถึงจะมีราคานะครับ ผมซื้อสูงสุดเหรียญละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือแบบธรรมดานะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูอ่ะคือแบบธรรมดา และเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าแบบที่ราคาสูงเป็นแบบไหนนะครับ เหรียญที่ผมจะรับซื้อนะครับ เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนนะครับ จะได้เข้าใจนะครับ สองเหรียญแตกต่างกันนะครับ อันนี้เนื้อเกินไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> พอดีเหรียญที่ผมมีตัวอย่างก็เป็นเป็นเหรียญแบบนี้หมดเลยนะครับ เหรียญอันนี้ปี สี่สิบ นะครับ ขอให้เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกหรือว่าแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ปี สามสิบเจ็ด นะครับ ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ เพราะว่าผมมีเหรียญจริงปี สามสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวหลายๆท่านจะบอกว่า เอ้ย แล้วปี สี่สิบ มันจะมีจริงเหรอ เดี๋ยวผมมีรูปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่าปี สี่สิบ ก็มีการพบเจอกันนะครับ แบบนี้ก็รับซื้อนะครับ ปีอื่นๆ หรือว่าปี ยังไงอะทุกปีพศนะครับ แต่ว่าที่อยากได้มากที่สุดอะ คือปีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ปี สามสิบสอง นะครับ ปี สามสิบสองอ่ะจะจะพบเจอบ่อยมาก แต่แต่ถึงยังไงอ่ะก็รับซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ราคาดีที่สุด ราคาดีกว่าอ่าแบบนี้เข้าใจง่ายกว่านะครับ ราคาที่ดีกว่าปี สามสิบสอง นะครับ ก็คือปีพศอื่นๆ เพราะว่าปี สามสิบสอง เนี่ย จะพบเจอบ่อย จะเห็นกันบ่อยนะครับสำหรับเหรียญสิบ บาทปี สามสิบสอง ปั๊มเคลื่อนไส้เลื่อนไส้แตกนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ปี สามสิบสอง นะครับ ราคาดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้ผมมีตัวอย่างปี สามสิบเจ็ด นะครับ ลักษณะการเคลื่อนแบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ถึง สามพัน นะครับ ถ้าแบบนี้ยังไม่ถึง สามพัน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญที่ผมรับซื้อ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นเหรียญปี สี่สิบ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูรูปนี้เลยนะครับ เหรียญสิบ บาทปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แบบปั๊มเคลื่อนนะครับ ตามรูปนี้นะครับ ผมซื้อสูงสุด สามพันห้าร้อย บาทนะครับ เพื่อนๆดูรูปตามนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มีการขยายให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ลักษณะของ อ่า การเคลื่อนนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของขอบนอกสีขาวๆที่ล้นมาด้านในนะครับ ปกติจะแยกชัดเจนนะครับ สี สีทองกับสีขาวนะครับ ก็คืออันเนี้ยคือมีความผิดพลาด แล้วก็เหรียญที่ออกมานะครับ ก็คือลักษณะตามรูปเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับตัวอักษรด้านบนเห็นไหมครับ พศสองพันห้าร้อย สี่สิบ นะครับ แบบ ชัดเจนเลยนะครับ ผมบางทีผมอธิบายด้วยคำพูด ลำบากนะครับ อธิบายสื่อไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ เอาแบบตามรูปนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยตามรูปที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเหรียญสิบ บาทปี สี่สิบ นะครับ ราคาสูงกว่าปี สามสิบสอง นะครับ ปี สามสิบสอง พบเจอบ่อย แล้วก็ ยังไงอ่ะ คือ หลักการง่ายๆเลยอะ อะไรที่พบเจอยาก อ่า พบเจอน้อยหายากจะมีราคาสูงนะครับ ปี สามสิบสอง พบเจอบ่อยนะครับ ก็ราคาก็หลักร้อยนะครับ หลักร้อยหลักพันนะครับ ถ้าไม่สวย ถ้าไม่เด็ดจริงนะครับ ก็ จะอยู่ที่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับปี สามสิบสอง นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเคลื่อนน้อยๆ เคลื่อนเล็กๆน้อยๆ ผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็มีรูปตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ หลากหลายมุมมองนะครับ ได้ดูได้ชมนะครับ เพื่อ จดจำเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเหรียญแบบนี้แหละที่มีราคา เหรียญแบบนี้แหละที่ผมรับซื้อ และเหรียญแบบนี้แหละที่นักสะสมต้องการจริงๆนะครับ ขายได้เลยวันนี้นะครับ ขายได้เลย ขายได้เลยวันนี้นะครับ สำหรับเหรียญสิบ บาทในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ เดี๋ยวจะใช้เวลามากเกินไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีก็ทักมาได้ติดต่อได้นะครับ ตามช่องทางที่ผมแจ้งไว้ให้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Official คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ